สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมี ห้า แอปหาเงินฟรีที่มาจากค่ายเดียวกันนะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมไม่ต้องลงทุนนะครับถอนเงินเข้าภายใน สี่ นาทีนะครับถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแค่เราเล่นเกมแล้วก็สะสมแต้มไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเกี่ยวกับ ห้า แอปนะที่เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็ใน ห้า แอปนี้นะครับผมนั่นคือเป็นแอปที่มาจากค่ายเดียวกันด้วยแล้วก็นะครับถอนเงินนะครับส่วนใหญ่คือจะเข้าภายในระยะเวลา สี่ นาทีเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็จะมาแจกในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับนี่ทุกคนเนาะก็โค้ดอั่งเปานี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันกี่โค้ดเนาะก็ให้เราดูในคลิปวิดีโอนี้เนาะมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็วิธีการรับยังไงนั้นก็ให้ดูในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมเกี่ยวกับแอปหาเงินฟรีแล้วก็วิธีการรับอั่งเปากันเลยนะครับสำหรับแอปแรกนะครับมีชื่อว่าแอป Easy Cash นะครับจากค่ายของ Boxsoft พี ที แอล ดอท แอล ที ดี นะครับซึ่งแอปนี้นะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค หรือประมาณ หนึ่งแสน ดาวน์โหลดนะครับเป็นแอปหนึ่งที่ถอนเงินไวมากทุกคนเนาะ อยากให้ทุกคนสังเกตในส่วนของหน้าตาของแอปนี้ทุกคนเนาะแล้วก็ template ของเขาเนาะ template ก็คือว่าเป็นในส่วนของหน้าตาเนาะจะมีในส่วนของ การถอนเงินที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เมนูการสร้างรายได้อยู่ตรงนี้แล้วก็เมนูการสร้างรายได้มันเหมือนกันเป๊ะๆเลยทุกคนเนาะแล้วก็เมนูบ้านเมนูการเชิญมันก็เหมือนเป๊ะๆเหมือนกันนะครับการเชิญก็จะเป็นเมนูแบบนี้สไตล์นี้แล้วก็ให้ในส่วนของ ผลตอบแทนก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมนะก็อันนี้คือแอปของ Easy Cash เนาะแอปนี้นะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับแต่ว่า สิบ บาทนั้นก็ถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ถอนสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับถอน ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สองร้อย บาทกับ ห้าร้อย บาทนี้สามารถถอนได้หลายครั้งเนาะ ซึ่งเราต้องหาในส่วนของเจมหรือที่เรียกว่าเป็นเพชรนะครับซึ่งในตอนนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดก่อนในส่วนของ Easy Cash ส่วนแอปอื่นๆมันก็มีวิธีคล้ายกันหมดเลยผมก็จะอธิบายแค่คร่าวๆเนาะอ่าในส่วนของแอปนี้นะก็คือมันมีข้อแตกต่างจากแอปอื่นๆอีกสี่แอปก็คือมันจะมีในส่วนของกิจกรรมรับ gem หนึ่งล้าน gem ในการเล่นเกมแล้วก็ ไอ เอส แล้วก็ จี เอส พี นะครับแล้วก็เล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้นะครับผมนั่นคือสี่เมนูนี้เนาะซึ่งแอปอื่นๆก็นะครับมันไม่มีเนาะในส่วนของโปรแกรมนี้หรือที่เรียกว่าเมนูนี้นั่นเองนะครับผมนะเราต้องหา gem จากการที่เรานั้นไป เล่นเกมนะครับ หรือการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำภารกิจเนาะ อย่างเช่นเราโหลดแอปนี้เขาเขียนว่า อ่า สาม gem นะ per level ก็คือว่าถ้าเราขึ้นเลเวลใหม่เราก็จะได้รับอยู่ที่ สาม gem ด้วยกันนะ ซึ่ง gem ทั้งหมดที่เขาจะให้ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า gem ด้วยกันนะครับ และ Your App ก็คือเป็นในส่วนของแอปที่เราเคยโหลดมา แล้วก็ทำภารกิจนี้อยู่นั่นเองนะ ผมก็โหลดมา สาม แอปด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือจากการที่เราโหลดแอปแล้วก็เล่นเกม ต่อมาก็คือได้รับเพิ่มเติมนะครับ gem นี้มาจากการที่เราโหลดแอปเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้คือเราต้องทำตามเงื่อนไขหรือภารกิจที่เขาให้เราทำ อย่างเช่นเกม Merge Arena นะครับ เขาให้เราทำภายในระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ แล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่ ห้ามใช้ วี พี เอ็น แล้วก็ห้ามใช้ Emulator นะครับ เป็น Free Offer ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือว่าให้เราโหลดแอปนี้นะครับ แล้วก็เล่น Merge Arena แล้วก็ Earn Multiple Reward นะ Complete all event to win it all นะ ก็คือว่าเราต้องทำสำเร็จในส่วนของภารกิจต่างๆทั้งหมดนี้นะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง gem ด้วยกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง gem หรือเท่ากับกี่บาทนั่นเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันนะครับ อ่ะ นี่ทุกคนเนาะ สามพัน กว่าหรือเท่ากับประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเองทุกคนเนาะ ถ้าเราอยากได้เยอะนะ เราก็ไปทำในส่วนของภารกิจอื่นๆอีกได้เลยทุกคนนะนี่ทุกคนนะภารกิจอื่นๆก็คือเป็นการโหลดแอปอื่นๆนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาก็คือได้รับเพิ่มเติมหรือการสะสม จี เอส พี นะ เราไปสะสม จี เอส พี ด้วยการเล่นเกมโหลดแอปพลิเคชันหรือไม่ก็การเช็คอินนะครับ เมื่อเรามี จี เอส พี เข้ามานะครับ เราก็สามารถไปแลก จี เอส พี เป็นรางวัลได้เนาะ หนึ่งร้อยสิบ จี เอส พี เท่ากับอยู่ที่ ห้าสิบ gem นะครับ และนี่ก็คือเป็นในส่วนของ จี เอส พี ที่ผมเคยแลกเป็น gem นะครับ ก็ สอง ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือการแลก จี เอส พี นะครับ ต่อมาก็คือเป็นการเล่นเพื่อสร้างรายได้ นี่คือเมนูใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า อันนี้คือกรุณาลงทะเบียนเช็คอินภายในระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้มันบั๊กอยู่เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็อันนี้คือการที่เรานั้นทำภารกิจนะ นี่เนาะ ก็คือเราไปเล่นเกมนะ ไปสะสม จี เอส พี เนาะ แล้วก็แลกให้ครบ สองร้อยห้าสิบ gem นะ จากนั้นก็เราก็ค่อยมารับโบนัสเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า แล้วก็อื่นๆก็คือในส่วนของการเชิญนะ อันนี้คือเป็นวิธีสุดท้ายนะครับ การเชิญก็คือการโปรโมทนะ เราโปรโมทปั๊บ แล้วก็เมื่อมีคนดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย gem และก็จะยังได้รับอีกนะครับ นี่ทุกคนนะ ตามนี้เลยทุกคนเนาะ รับไม่จำกัดนะ เมื่อถึงเลเวลเจ็ดนะ แบ่งปัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ อันนี้แบ่งปัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนาะ อือฮึ อันนี้คือแอปที่หนึ่งนะ ไปดูแอปที่ สอง กันต่อนะครับ ในส่วนของแอปที่ สอง มีชื่อว่าแอป GemCash นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยเนาะจากค่ายของ Cashbox Limited นะครับนี่ทุกคนเนาะจากค่ายของ Cashbox หรือมาจากค่ายของ Cashbox นี่เลยทุกคนเนาะอ่าก็แอปนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนสังเกตอีกครั้งหนึ่งก็คือ มันมี template เหมือนกันเลยนะครับก็คือ template ของการสร้างรายได้ template ของการถอนเงินเนาะแล้วก็ template ของการเชิญเพื่อนนะครับนี่ทุกคนเนาะมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแค่ว่านะครับอ่ามีแค่ชื่อกับโลโก้ของแอปแค่นั้นเองที่มันไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะอธิบายแค่ของ Easy Cash เพราะว่าที่เหลือก็คือมันก็มีหน้าตาแล้วก็รูปแบบการทำงานเหมือนกันหมดเลยนั่นเองเนาะก็อันนี้คือถ้าเราไม่เปิดดูนะโลโก้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นแอปเดียวกันนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะอันนี้คือ GemCash เนาะเป็นแอปที่สองนะเดี๋ยวไปดูแอปที่ สาม กันต่อนะครับสำหรับแอปที่ สาม มีชื่อว่าแอป BuzzCash นะครับถ้าเราดูแค่โลโก้นะเราก็อาจจะคิดว่าเป็นของ BuzzBeck ใช่มันอยู่ในส่วนของอ่าอีเมลเดียวกันของ BuzzBeck นั่นเองเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นแอป BuzzCash นะครับอ่าเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับมันก็จะคล้ายกับแอปเมื่อกี้ GemCash แล้วก็ Easy Cash นั่นเองนะครับทั้งในส่วนของเมนูการถอนเงิน แล้วก็เมนูของการสร้างรายได้เนาะมันเพียงแค่ว่าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้ แล้วก็แอปเพิ่มเติมเพื่อรับเงินสดเนาะที่มันเพิ่มเข้ามา สอง อันนี้นั่นเองเนาะส่วนการเชิญเพื่อนมันก็เหมือนกันนะครับนี่ทุกคนมันก็เหมือนกันแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่แอปที่ สี่ กันต่อนะครับสำหรับแอปที่ สี่ มีชื่อว่าแอป OCash นั่นเองนะครับผมนะก็ในส่วนของชื่อแล้วก็โลโก้นะก็คือจะชื่อแบบนี้แต่ว่าภายในแอปพลิเคชันมันก็เหมือนกันเลยทุกคนนะทั้งในส่วนของรูปแบบของการที่เราน่าจะถอนเงินก็คือช่องทางการถอนเงินก็คือมีเพียงแค่ True Money Wallet แล้วก็จำนวนเงินที่จะถอนก็เหมือนกันเลยก็คือทั้ง ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ สองร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นะครับในส่วนของช่องทางสร้างรายได้นะครับผมนะมันก็มีเพียงแค่ สอง อันเองนะก็คือเพียงแค่เล่นเพื่อสร้างรายได้กับได้รับเพิ่มเติมนะครับนี่ทุกคนเนาะเล่นเพื่อสร้างรายได้กับได้รับเพิ่มเติมนะครับส่วนการเชิญนะครับมันเหมือนกันเลยเนาะทั้งในส่วนของ gem ที่เขาจะตอบแทนให้กับเรานะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย gem ตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็มีเท่ากันนั่นเองก็คือไม่ใช่เท่ากันนี่คือมันเหมือนกันเลยทุกคนเนาะอ่าโอเคทุกคนเนาะก็อันนี้คือในส่วนของแอป OCash นะครับทั้ง BuzzCash Easy Cash นะครับแล้วก็ GemCash นะครับผมนะมันมีเหมือนกันหมดเลยเนาะก็นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจลิงก์การดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปสุดท้ายกันนะครับสำหรับแอปสุดท้ายคือเป็นแอปที่ผมได้รีวิวไปเมื่อวานมีชื่อว่าแอป All Cash นั่นเองนะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับนี่ทุกคนเนาะก็นี่ทุกคนจะมีหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมอ่าทั้งในส่วนของการถอนเงินแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าแอปเหล่านี้คือจะมีการถอนเงินสิบบาทเพียงแค่ครั้งเดียวเองนี่ทุกคนเนาะเขาเขียนอย่างชัดเจนว่าครั้งเดียวเองนะครับพวกนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของที่เหลือ ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาทนั้นสามารถถอนได้หลายครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของ เล่นเพื่อสร้างรายได้หรือการสร้างรายได้นั้นก็คือจะมีมันคล้ายๆกันเลยทุกคนนี่ทุกคนทั้งเล่นเพื่อสร้างรายได้ แล้วก็การกรอกรหัสเชิญนะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นแอปไหน Easy Cash Gem Cash Os Cash นะครับ Bus Cash นะ หรือ All Cash นะ มันก็จะให้เรากรอกรหัสเชิญเพียงแค่ สาม วันเองตรงนี้เนาะก็ถามว่าใครไม่กรอกภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ก็จะถือว่าอะไรเอ่ย จะถือว่าเราจะไม่รับอยู่ที่ สามสิบ gem นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับเพิ่มเติมก็คือการสะสม จี เอส พี ก็เหมือนกันเนาะ ได้รับเพิ่มเติมอันนี้ก็คือมันคล้ายกับแอปที่มีชื่อว่า Bus Cash ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้เนาะ แล้วก็อันนี้ด้วยเนาะ ส่วนการเชิญนะก็เหมือนกันเลยคือถ้าเราเชิญหนึ่งคนก็จะได้รับอยู่ที่ ร้อย gem เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนั่นแหละนี่คือ ห้า แอปหาเงินฟรีนะครับ จากการที่เรานั้นเล่นเกมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สามารถที่จะหาเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ สี่ นาทีเองนะครับ ก็มี Easy Cash Gem Cash Bus Cash Os Cash แล้วก็ All Cash เนาะ ส่วน Cash Box อันนี้คือหน้าตามันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันก็อยู่ในค่ายเดียวกันเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็นับเดี๋ยวเราไปทำการแจกโค้ดอั่งเปากันต่อนะครับ ไปที่ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็มาที่เว็บไซต์ anc gift web app นะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์โค้ดนะตามนี้เลยทุกคนนะ ที แอล ห้าห้า นะครับ ที แอล ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ ห้าห้า นะครับ แล้วก็กดคำว่า search นะครับ นี่ทุกคนเนาะ พอเวลากด search ไปนะครับ เราก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปานะครับ ให้เรารีบนะครับใส่ในส่วนของเบอร์ True Money Wallet แล้วก็จากนั้นก็กดตกลงไปเนาะ ซึ่งซองอั่งเปานี้มีจำกัดนะ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบ บาท แล้วก็ เจ็ดสิบ คนเองที่จะได้รับตรงนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้รับแล้วฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ